รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรนะจ๊ะพบกันเช่นเคยเวลาดีดีทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางทบห้า เอช ดี วันกดหมายเลขหนึ่งกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกอินาจาอินินายจ๋า <laughs> วันนี้ออกเป็นแขกนิดหนึ่งเพราะว่ามันร้อนร้อนนี่ แต่มาวันนี้บอกเลยนะว่าเขามาไม่ได้มาเปล่าเปล่าตัวเปรียวๆนะจ๊ะเพราะว่าพามาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็พามาอยู่ที่ดงมะปรางหวานลูกใหญ่เท่าไข่โอ้โหไข่จะโม่เลยเนี่ยแต่ลูกใหญ่มากเลยสีส้มส้มน่ากินน่ากินเราจะไปตามหามะปรางที่นี่กันดีกว่าอุ้ยไม่ต้องตามแล้วสิเพราะเราถึงสวนแล้วแต่ว่าเราต้องแอบไปกินนะวันนี้เราจะล้างท้องให้เรียบและจะกินให้มันทั้งสวนเลยคนเดียวไม่แบ่งใครเลย <laughs> เจ้าของก็ไม่อยู่ เบาได้เบาเดี๋ยวเจ้าของมา มะปรางเต็มไปหมดเลยมะปรางหวาน ทำไมบันไดที่นี่มันถือยาก ได้แล้ว <laughs> มะปรางอะไรก็ไม่รู้ลูกใหญ่เท่าไข่ห่านไข่ไก่
เอาขายแล้วเนี่ยมายังไง
มามามาเดินมา เดินมาที่นี่มะปรางเยอะดีโอ้ยอร่อยแต่อันนี้มันเปรี้ยว
ใครบอกมาปางเขานี่มายง
อันนี้มะปรางเนี่ย
มายง
มายกอะไรมะปรางแท้เลย
มายง
มะปราง
มายง
ก็ลูกมันใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นมะปราง
ไปถามเขารอบบ้านมายงมายง
มายกก็มายกมายกอะไรล่ะ
มะยงน่ะมันจะมีรสเปรี้ยวเวลาจะกินให้ดีคนชอบหวานจะต้องปอกเปลือกแต่ว่าคนชอบซีซ่าก็ซัดได้ทั้งเปลือกเลยแล้วเป็นใครเนี่ยยังยังไม่บอกเลยเมื่อกี้ถามไปอ่ะ
นี่เดินหลงมาลุงแล้วลุงเป็นใครล่ะลุงมาบอกสั่งสอนอะไรผมขนาดนี้ลุงมาว่าผมเปล่าเปล่าลุงเป็นใคร
ผมเนี่ยเจ้าของสวน
ก็ว่าแล้ว
No.
ว่าแล้วเนี่ยใส่ทองเส้นเบลเลอร์อย่างนี้ต้องเป็นเจ้าของสวนอย่างแน่นอนเลยอุ้ยคุณลุงสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เปล่าเปล่ามาหาลาดเราจะมาดูว่ามะยงชิดที่นี่อร่อยดีตอนแรกนึกว่ามะปรางก็เลยแอบกินเป็นคำใหญ่เลย <laughs> ลุงทีเนี้ยมะปรางกับมะยงชิดเนี่ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอากินอันนี้ไม่ต้องกินอันใหม่กินอันนี้แหละ คุยกันก่อนนี่คุยกันก่อนนี่วันนี้มาถึงสวนปุ๊บเนี่ย ทำไมมันเหมือนมะปรางเลยล่ะ
มันมาจากตระกูลเดียวกัน
เอาเหรอ
แต่มันมาแยกมะปรางมันจะหวานแต่มะยงชิดเนี่ยมันจะต้องติดเปรี้ยวคือมะยงชิด
เหรอ เอาทำไมลูกมันเหมือนกันเด้แต่อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ามะปรางจะลูกเล็กกว่าลูกเนี่ยเหมือนกันแต่ว่ารสชาติแตกต่าง
เอาแต่ต้นมันก็เหมือนกันลูกมันก็คล้ายๆกันมันเหมือนมะม่วงไหมใช่มะม่วงมีมะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยวเหมือนกันไหม
เหมือน ครับ เหมือนเหมือนเหมือน
อ๋อหลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกัน
จริงเหรอกี่ปีอะผมจะได้กินผลอย่างเงี้ย
ประมาณสามปีจะเริ่มออกแต่ปีนี้มันจะพิเศษเนี่ยนี่เป็นเป็นรุ่นสองแล้วที่ที่เราดูเนี่ยแต่ก็เป็นรุ่นสองแล้วครับผมเก็บรุ่นหนึ่งไปแล้ว
จริงเหรอ อุ้ย นี่ขนาดรุ่นสองยังมีเยอะขนาดนี้เลยนะลุงแสดงว่ารุ่นแรกเยอะไหม
เยอะครับเก็บไป หลายหลายร้อยโลครับ
ปีปีหนึ่งเนี่ยมันจะออกลูกเนี่ยให้เรากินเดือนไหนบ้างลุง
ปลายกุมภา
กุมภาอุ้ยต้นปีเลย
ครับ
ยาวไปเรื่อยไปถึงขนาดไหนลุง
ปีนี้น่าจะถึงเมษา
อุ้ยแสดงว่าเราจะได้กินมะปรางมะยงชิดถึงเดือนเมษายนเลย
เพราะว่ามันยังมีลูกลูกเขียวไซส์เล็ก
อืม
นะ
ดูแลยากไหมลุงดูแลยังไงบ้าง
ก็ไม่ยากแต่ว่าต้องขยันเพราะว่าหลังจากให้ยาไปสามวันสี่วันต้องมาพ่นน้ำล้างใบล้างช่ออะไรให้มัน
โอ้
มันก็ ลูกเล็กๆก็พ่นซะหน่อยมันผิวมันจะมาสวย
อันเนี้ยอันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ
เล็กครับ
แต่ว่าหลุดมือเก็บมาแล้วมือลั่น <laughs> แสดงวันนี้เปรี้ยวแน่นอนเลย
<laughs> ไม่เป็นไร อ่า
ทีนี้ลุงมันออกผลเนี่ยประมาณช่วงกุมภาถึงเมษาแล้วราคามันดีไหมลุง
ต้นมีนานี่ดีมากครับ
อุ้ยต้นมีนาดีมากเลยแล้วเมษาอะไรดีไหมลุง
ครับ ก็ถ้าเขามาเก็บกับสวนเนี่ยเขามาซื้อเลยกับสวนเราประมาณหนึ่งร้อยบาท
ต่อ
ต่อหนึ่งกิโลกรัม
หุยกิโลละหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดลุงเอาไปขายเองมันได้มากกว่านี้ไหม
ก็ส่วนมากผมก็จะขายเท่านี้ผมว่าถือว่าสวนผมขายให้เกษตรกรที่ไม่ค่อยมีตังค์ได้กินด้วย
อุ้ยจริงเหรอลุงแต่ราคาดีดีนะผมเห็นแล้วว่าอันนี้คือมะยงชิดแต่อยากจะเห็นมะปรางอยากจะรู้ให้มันแจ่มแจ้งแดงแจกไปเลยว่ามะปรางแบบนี้มะยงชิดแบบนี้พันธุ์อื่นๆเป็นแบบนี้พาไปดูได้ไหมลุง
<laughs> ได้ครับ
เหรอแต่ว่าอันนี้คือมะยงชิด
มะมะยงชิดครับ
ไม่ใช่มะปราง
ไม่ใช่มะปาง
ถ้ามะปรางจะขาวอ้วม
อ่าใช่ <laughs> มาดูจะพาไปดูมะปาง
เดินเร็วๆสิลงเนี่ยชักช้าจังเลยเมื่อไหร่จะถึงมะปรางสักทีหนึ่งเนี่ย
นี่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 มะปางนี่นี่นี่ลูกเขียวๆนี่นี่นี่
ไหน มันก็เหมือนกันนะต้นก็เหมือนกัน
ต้นเหมือนกันลูกเหมือนกันแต่รสชาติจะแตกต่างกัน
ไม่เชื่อหรอก
อ่าไม่เชื่อลอง
ไหน
ลองสิ
เนี่ยเหรอนี่อะไร
มะปาง
แล้วไหนมะยงชิด
มะยงชิดต้นโน้นต้นนี้มะปาง
เหรอมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันรีกว่า
อ่า อ่าดีกว่า
สีมันก็เหมือนกันแต่มันเล็กกว่าหน่อยนึง
ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะออกได้เหรอ อืม
ลุง
<laughs>
หวานฉ่ำชื่นใจ
นี่ละมะปรางหวานอ่า
ใช่แล้ว เอาลุงปลูกอะไรก่อน
ปลูกมะยงชิดข้างบ้านปลูกมะปรางหวานแต่ว่าไปขายแม่ค้ามันขายไม่ค่อยได้มะปรางหวาน
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนยอดเอามะยงชิดไปใส่ต้นข้างบ้าน
เอาเอาเหรอ
มีอีก
ก็แสดงมันเสียบยอดขยายพันธุ์ได้
ได้
ลุงไปดูอีกอยากกินอีกเมื่อกี้ยังหวานติดปากกันเลยแต่ว่ามันยังหวานไม่เท่าหน้าผมหน้าผมหวานกว่า
อ่าไปไป
ก่อนที่ลุงจะมาปลูกมะปรางมะยงชิดแบบนี้ลุงทำอะไรมาก่อน
รับราชการทำงานเกษตร
ว้าว ว่าแล้วราศีจับ <laughs> ทำอะไรยังไงบ้างลุง
ก็ทำงานด้านส่งเสริมการเกษตรออกพื้นที่ส่งเสริมเกษตรกรในหมู่บ้านในตำบลต่างๆหลังจากรับราชการอยู่เหลือเวลาประมาณอีกสามปีจะเกษียณ
อืม อืม
ก็เตรียมตัวมาเป็นเกษตรกรไปหาพันธุ์มะยงชิด ลองลองปลูกมะยงมะยงชิดดู
อืม ถึงว่าล่ะลุงมีความรู้มาก่อนแล้วลุงปลูกมากี่กี่ปีแล้วนานยัง
ก็ลอง ประมาณสิบสามปี
หุยสิบสามปี
ครับ
ตั้งแต่เริ่มจนตอนนี้ได้ผลผลิต
ตอนนี้ผมผมเกษียณมาสิบสองปีแล้ว
สิบสองปี
ครับ
หุยลุงทีเนี้ยเวลาลุงไปขายลุงไปขายที่ไหนบ้าง
ขายที่สวนนี่ก็มีแม่ค้ามารับ
อืม
แต่นี้เข้ามาช้าถ้ามาช้าปุ๊บเนี่ยเราจะสุกเร็วมันก็จะเสียผมก็ต้องเก็บไปขายที่นครสวรรค์
ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันมันสมมติว่าลูกสีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบเก็บเลยไหม
ใช่
ไม่งั้นมันเสียใช่ไหม
ครับลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันมันจะเริ่มดูดูที่ที่มีคล้ายๆน้ำตาลออกมาเนี่ย
ไหนนะ อ๋อถ้ามันเป็นจุดๆอย่างเงี้ย
จุดๆอย่างเงี้ยคล้ายน้ำตาลข้างในเนี่ยมันมันจะออกมาเนี่ยมันเป็นเกล็ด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 ออกมา
แต่กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับไม่เสียเนี่ยเนื้อเดียวกันปิ๊แต่ว่ามันจะมีออกมาทางผิว
อ๋อมะยงชิดเนี่ยนอกจากจะเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวอมหวานแล้วมันมีประโยชน์ไหม
มีมากมาย
ยังไงบ้าง
เนี่ยในนี้มันจะมีน้ำเป็นจำนวนมากกินเข้าไปเนี่ย ร่างกายเราผิวจะดีขึ้น
เหรอลุง
เนี่ยดูผมยังแปลกใจอยู่เนี่ยปีนี้กินมะยงชิดมากผิวขาวขึ้นเนี่ย
เออ นี่ นี่ลุงลุงชุ่มชื้นจริงๆด้วย ไหนลุงทา
<laughs> โอ้
โอ้ มะยงชิดมันทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยจริงๆด้วยลุงรู้ไหมว่าทำแบบนี้ได้
ฮะ
ลุงรู้ไหม
เพิ่งรู้วันนี้เลย
แล้วมีใครเคยทำแบบนี้ให้ลุงไหม
ฮะ
มีไหม
ถ้าคนอื่นทำโดนไปแล้วนะ
ลุงจ๋า
จ๋า
ถ้าใครอยากมาสวนลุงมายังไง
มาได้เลย
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลท่าบัว
อ๋อ
อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร
โอ้ยไม่ไกลเลยถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกโทรถามได้ไหม
ได้
อุ้ยให้เบอร์หน่อยสิ
ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ห้าศูนย์สี่แปด
บอกเลยนะจ๊ะว่าใครอยากได้มะปรางหวานหวานแล้วก็มะยงชิดอมเปรี้ยวอมหวานของคุณลุงนะครับรีบมาเลยที่จังหวัดพิจิตรนะจ๊ะโทรมาหาคุณลุงก็ได้เลยเกรงกลางเกรงกลางมาหาคุณลุงได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณลุงก่อนนะครับเอายัง
ชนแก้วชนแก้ว อืม